ท่านคะกับการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้
จริงๆแล้วเราก็ พร้อมมาโดยตลอดนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยในเรื่องการแบ่งเขต เลือกตั้งสำหรับอบจ.ก็แบ่งแบ่งเสร็จไปตั้งแต่เดือนเมษาแต่กระบวนการการประกาศการแบ่งเขตอบจ.ที่จะต้องประกาศในราชกิจจาก็ต้องใช้เวลาอยู่บ้าง
เพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับยุทธการที่ชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสแรก และในเฟสที่สองจะเข้าสู่การปฏิรูปประเทศพัฒนาเศรษฐกิจและการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ปรากฏว่า ปฏิรูปประเทศก็ทำไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ไปตั้งกรรมการสิบสามคณะขึ้นมานะครับกรรมการสิบสามคณะก็เป็นกรรมการ เดิม นะลักษณะเดิมที่เคยล้มเหลวมาแล้ว นะครับในการตั้งสภาปฏิรูปประเทศสภาขับเคลื่อนแล้วก็ตั้งกรรมการปฏิรูปประเทศและคราวนี้ก็มาตั้งยกเลิกอันเก่าตั้งสภากรรมการปฏิรูปประเทศใหม่ สุดท้ายมันก็เลยทำให้เกิดการล้มเหลวซ้ำซาก นั่นหมายความว่าการปฏิรูปประเทศก็เลยทำเป็นทำไม่ได้ถึงแม้ว่าจะให้กรรมการยุทธศาสตร์ชาติมีการจัดประชุมด่วนขึ้นมาออกประกาศกิจจานุเบกษาจะต้องมีการเร่งด่วนทำการปฏิรูปประเทศโน่นนี้นั่นไม่มีทางได้ฟันธง นะครับ สิ่งที่ตามมาคือความเชื่อมั่นไม่มีสภาวะเศรษฐกิจมันเลยตกต่ำการพัฒนาเศรษฐกิจจึงเกิดขึ้นไม่ได้พอเกิดขึ้นไม่ได้นะครับสองประการเกิดขึ้นไม่ได้การเลือกตั้งท้องถิ่นก็จึงยังไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็ สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะเรื่องราวของการเลือกตั้งท้องถิ่น นะซึ่งการเลือกตั้งท้องถิ่นตอนนี้ก็ปรากฏว่า มีการพูดกันมากตกลงจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ยังไงจะเอายังไงกันแน่เลือกตั้งท้องถิ่น นะฮะ พรรคก้าวไกล นะกลุ่มก้าวโน่งก้าวหน้าก็มีการเดินสายเตรียมพร้อมการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้ว ในขณะที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้นแน่ นะครับแต่ก็ไม่ได้ระบุเวลาบอกน่าจะเป็นปีนี้หรือเปล่าบอกน่าจะเป็นไปได้ในปีนี้ นะครับในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเตรียมพร้อมการเลือกตั้งท้องถิ่นไว้ นะครับก็มีพลเอกจักรทิพย์นะก็ถูกเสนอตัวนะมาเป็น ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะหลังจากเกษียณอายุราชการจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว นะครับแล้วก็มี ในส่วนของพรรคการเมืองนะอย่างพรรคไทยศรีวิไลก็มีการเตรียมพร้อมผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ในส่วนท้องถิ่นก็มีการเตรียมพร้อมกันแจกของสนั่นหวั่นไหวเลยในท้องถิ่น <coughs> นะครับที่ไหนไม่มีก็แจกผู้บริหารเดิมก็แจกของ หวังจะได้กลับมาดำรงตำแหน่ง นะครับเป็นนายกเทศมนตรีเป็นเทศเทศนายกเทศมนตรีเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่อไป เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครต่อไปตอนนี้ก็เลย ตกลงมันยังไงกันแน่ตอนแรกก็ว่าจะต้องมีการเลือกตั้งท้องถิ่นจู่ๆไปไปมามาปฏิรูปพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้ ไปดูการเคลื่อนไหวนะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนว่ากกต.เขามีความพร้อมหรือไม่
ท่านคะกับการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้
จริงๆแล้วเราก็ พร้อมมาโดยตลอดนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยในเรื่องการแบ่งเขต เลือกตั้งสำหรับอบจ.ก็แบ่งแบ่งเสร็จไปตั้งแต่เดือนเมษาแต่กระบวนการการประกาศการแบ่งเขตอบจ.ที่จะต้องประกาศในราชกิจจาก็ต้องใช้เวลาอยู่บ้างเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะครับโดยสรุปแล้วอบจ.แบ่งเขตไปเสร็จตั้งแต่เมษานะครับส่วนเทศบาลนี้ก็แบ่งเสร็จไปทุกจังหวัดแล้วเหลือจังหวัดเหลือบางพื้นที่ที่ยังมีประเด็นเรื่องแนวเขต และการยกสถานะของเทศบาลจากสถานะปัจจุบันเป็นสถานะที่สูงขึ้นเหลืออีกประมาณสัก สิบห้า สิบหก แห่งจากบรรดา สองพันห้าร้อย นะครับซึ่งก็คิดว่าไม่ใช้เวลาครับ เมื่อความชัดเจนในเรื่องการยกสถานะการกำหนดแนวเลือกตั้งไอ้แนวเขตนะฮะเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ
มีการประเมินงบประมาณในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นไว้มากน้อยขนาดไหน
ถือว่า มีมีคือผมจำไม่ได้เคยตอบไปแล้วทีนะครับแต่ว่าเรื่องงบประมาณนี่มีพร้อมแน่นอนนะครับแล้วก็ได้บวกค่าใช้จ่ายที่อาจจะมีขึ้นจากการจัดเลือกตั้งในช่วง ภาวะโควิดด้วยที่จำได้เนี่ยแปดร้อยล้านบาทครับในส่วนของกกต.
โอ้โหเป็นตัวเลขเดิมอยู่
นะครับตัวเลขเดิมครับบวกตัวเลขที่จะเป็นการเตรียมการในส่วนที่เป็นโควิดนะครับก็ต้องมีในส่วนนี้ด้วย
ถ้าถามถึงความพร้อมตอนนี้เราพร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งระดับไหนก่อนนะคะถ้าเกิด
คือจริงๆแล้วพร้อมทุกระดับครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าแบ่งเขตเสร็จแล้วตัวกฎหมายต่างๆก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ระเบียบระเบียบสำคัญสำคัญอย่างเช่นระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ออกมาตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาปีที่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องบุคลากรเจ้าหน้าที่การตั้งกกต.ท้องถิ่น สำนักงานก็ได้เตรียมรายชื่อเอาไว้ครบทุกจังหวัด ตั้งแต่เดือน ไม่เมษาเมษามั้งครับแต่ตอนนี้เรายังไม่อนุมัติเพราะมันต้องรอให้มีการกำหนดการเลือกตั้งก่อนเพราะฉะนั้นในความพร้อมในส่วนนี้ก็มีเช่นกัน การอบรมเจ้าพนักงานของเรา พนักงานของเรานะครับให้เป็นผู้ไปอบรมต่อ ก็ดำเนินการอยู่ก็จะเสร็จภายในเดือนนี้ให้ในโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าพร้อมครับ
แต่หมายถึงว่าถ้าเราจะเลือกอะค่ะเลือกอันไหนก่อน
เราไม่ได้เลือกนะครับเพราะว่าตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองของพรบท้องถิ่นที่เป็นบทเฉพาะกาลระบุว่า อาการในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นครั้งต่อไปเนี่ย ให้ครม.เป็นผู้กำหนดว่าจะให้มีการเลือกตั้งส่วนใดก่อนนะครับก็เป็นเรื่องที่ครม.จะพิจารณาความเหมาะสมและบอกเรามา
ตอนนี้รัฐบาลเริ่มมีสัญญาณมาบ้างหรือยังอะคะเพราะว่ามันก็เนิ่นนานมา
คือยังไม่มีการติดต่อยังมาเป็นทางการนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติที่กกต.กับกระทรวงมหาดไทยจะประสานข้อมูลกันอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งอย่างเป็นทางการอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ถ้าจะเอาเป็นทางการจริงๆก็ต้องถือว่าเมื่อใดก็ตามที่ครม.มีมติว่าเห็นสมควรจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นประเภทนี้กกต.จะดำเนินการต่อ
ท่านประธานขอสอบถามเรื่องของการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความเอ่อเรื่องของทางคุณเทพไทยอะค่ะ
ครับ
ว่าทำไมกกตถึงยื่นกรณีนี้ แต่ว่าทำไมกรณีคุณนาทีถึงไม่ยื่นแล้วณถึงตอนนี้ค่ะสถานะของคุณนาทีนี่ถือว่าโดนใบดำด้วยไหม
คือคุณนาทีนี้ถือว่าถึงที่สุดแล้วนะครับเพราะเป็นคำตัดสินของศาลฎีกาแผนกแผนกที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยไม่จะรอการลงโทษเนี่ย ก็เข้าข่ายการสิ้นสภาพแล้วครับ ส่วนของ ของท่าน ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมันมีประเด็นที่เพื่อต้องการความชัดเจนนะครับ เราก็เลยให้ศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความเพราะมันเปิดช่องให้ตีความได้ส่วนกรณีของอีกท่านหนึ่ง กฎหมายมาตราเดียวกันเนี่ยไม่ได้เปิดช่องให้เราขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ครับ
จนถึงตอนนี้ถือว่าสถานะคุณนาทีนี่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพไหมคะท่านตามข้อกฎหมายอะค่ะ
คือสิ้นสถานภาพนะครับรู้สึกว่าศาลตัดสินไว้แค่นั้นไม่ใช่เลยครับ ตัดสินว่ามีความผิดนะครับแต่ให้รอการลงโทษรู้สึกศาลไม่ได้พูดถึงเรื่องสิ้นสุดสมาชิกไม่ใช่เลยครับ
สมมติว่าถ้าเกิดเขาจะกลับมาสมัครรับเลือกตั้งในอนาคตนะคะ
ท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเรื่องคุณสมบัตินี่นะครับการพิจารณาว่าจะมีคุณสมบัติได้หรือไม่เนี่ยหนึ่งต้องเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ถ้ามีการยื่นเรื่องมาหลังจากนั้นเนี่ยคนที่จะพิจารณาก็คือว่าผอ.เลือกตั้งจังหวัดท้องถิ่นครับ อะไรครับ
ขอถามเรื่องกระบวนการตั้งสสรได้ไหมคะว่าอย่างในโครงสร้างที่ทางรัฐบาลเขาจัดทำการแก้กฎหมายค่ะจะมีการตั้งแล้วจะให้กกตจัดตั้งเป็นคนดำเนินการนะคะ
ครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมเรียนเรียนเมื่อกี้นะครับว่าก็ได้ทราบข่าวมาแต่ยังไม่ได้อ่านศึกษาเอกสารก็เลยยังไม่อยากตอบตอนนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องนี้เนี่ยมีเอกสารแล้วก็กกต.ที่ประชุมกกต.ได้คุยกันแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ในฐานะที่จะตอบได้ดีกว่านี้ครับตอนนี้ยังในขั้นศึกษาอยู่ครับขอโทษด้วย
ทางรัฐบาล
ครับ
เออขอบคุณครับ
คำตอบนะฮะคือกกต.มีความพร้อมพร้อมทุกอย่างพร้อมที่จัดให้มีการเลือกตั้ง นะแต่ ปรากฏว่าทำไมไม่มีการเลือกตั้ง นะคือเรียนหุ้นส่วนนะตามรัฐธรรมนูญระบุไว้การเลือกตั้งท้องถิ่นนะจะเกิดขึ้นได้ นะครับตอนนี้ก็หกปีแล้วมั้งเนี่ยที่รักษาการมาทุกที่หมดอายุหมดแล้วจะเลือกตั้งขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คณะกรรมการเลือกตั้งจะต้องเสนอ นะครับ วันเลือกตั้งและความพร้อมการเลือกตั้งไปยังรัฐบาลรัฐบาลจะเป็นคนกำหนดวันเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับพอรัฐบาลจะเป็นผู้กำหนดการเลือกตั้งท้องถิ่นทำให้ตอนนี้พอรัฐบาลยังไม่ได้มีการกำหนดการเลือกตั้งท้องถิ่นปุ๊บ ก็เลยส่งผลทำให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก็ยังไม่ได้มีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่น ถามว่าเงินมีพอไหมที่จะใช้ในการจัดเลือกตั้งท้องถิ่นมีพอตอนแรกจำได้ไหมฮะที่กกต.มีเงินพอพันกว่าล้านเนี่ย นะครับเพราะอะไร ก็เพราะว่าตอนแรกก่อนจะมีการจัดเลือกตั้งใหญ่ นะพลเอกประยุทธ์เขาเตรียมจะจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนผมบอกว่าอย่าจัดเด็ดขาด จัดแล้วก็เจ๊ง นะฮะจะเจ๊งแน่นอนการเลือกตั้งใหญ่เพราะอ้างเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหตุการณ์พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินทำการยึดอำนาจวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้า นาทีพบจอมฟ้าเอ่อพบฉัตรมงคลเอ่อพบโจโลเลิกในการยึดอำนาจ พอยึดอำนาจเสร็จนะครับก็มี การบริหารราชการแผ่นดิน นะครับมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับจาก ขึ้นมาเป็นคมช.เปลี่ยนจากคณะรัฐประหารมาเป็นคมช.จากเป็นคมช.เสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ดันไปจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นก่อน จัดการเลือกตั้งท้องถิ่นปุ๊บ ก็เลยแพ้การเลือกตั้งใหญ่พรรคมาตุภูมิของพลเอกสนธิจึงได้เพียงหนึ่งคะแนนคือพลเอกสนธิคนเดียวเท่านั้น นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนั้นเมื่อก่อนการเลือกตั้งผมบอกว่าเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้เลือกตั้งใหญ่ก่อนเลย แล้วก็ต้องวางหลักนี้ก็เลือกตั้งท้องถิ่นก็จนชนะ อย่างเหนือความคาดหมายและผมบอกแล้วสุดท้ายมันจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับหาว่าโกงกล่าวหาว่าโกงอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าโกง ก็เลยเป็นที่มาของความพ่ายแพ้เกิดขึ้น นะครับสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ นะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาแต่คราวนี้ทำไมเลือกตั้งไม่ได้ ท้องถิ่นทำไมเลือกตั้งไม่ได้เพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับยุทธการที่ชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสแรก และในเฟสที่สองจะเข้าสู่การปฏิรูปประเทศพัฒนาเศรษฐกิจและการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ปรากฏว่า ปฏิรูปประเทศก็ทำไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ไปตั้งกรรมการสิบสามคณะขึ้นมานะครับกรรมการสิบสามคณะก็เป็นกรรมการ เดิม นะลักษณะเดิมที่เคยล้มเหลวมาแล้ว นะครับในการตั้งสภาปฏิรูปประเทศสภาขับเคลื่อนแล้วก็ตั้งกรรมการปฏิรูปประเทศและคราวนี้ก็มาตั้งยกเลิกอันเก่าตั้งสภากรรมการปฏิรูปประเทศใหม่ สุดท้ายมันก็เลยทำให้เกิดการล้มเหลวซ้ำซาก นั่นหมายความว่าการปฏิรูปประเทศก็เลยทำเป็นทำไม่ได้ถึงแม้ว่าจะให้กรรมการยุทธศาสตร์ชาติมีการจัดประชุมด่วนขึ้นมาออกประกาศกิจจานุเบกษาจะต้องมีการเร่งด่วนทำการปฏิรูปประเทศโน่นนี้นั่นไม่มีทางได้ฟันธง นะครับ สิ่งที่ตามมาคือความเชื่อมั่นไม่มีสภาวะเศรษฐกิจมันเลยตกต่ำการพัฒนาเศรษฐกิจจึงเกิดขึ้นไม่ได้พอเกิดขึ้นไม่ได้นะครับสองประการเกิดขึ้นไม่ได้การเลือกตั้งท้องถิ่นก็จึงยังไม่เกิดเกิดก็ได้แต่พลเอกประยุทธ์แพ้รัฐบาลแพ้ ทำให้การเลือกตั้งท้องถิ่นจึงยืดเยื้อมาจนถึงขณะนี้หกปี นะครับจะเข้าสู่ปีที่เจ็ดเข้าไปทุกทีแล้ว นะครับการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับตอนนี้ถึงเวลาจะเกิดการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือยังที่มีการพูดกันว่าอยากจะเลือกตั้งท้องถิ่นวางการเลือกตั้งท้องถิ่นคนนั้นไปจัดแปลงตั้งนั้นจะเตรียมพร้อมโน่นนี่นั่นยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา นะครับมันต้องแก้ปัญหาม็อบให้จบก่อน นะถ้าเคลียร์ม็อบไม่จบ ปฏิรูปไม่เสร็จพัฒนาไม่ได้การเลือกตั้งท้องถิ่นย่อมเกิดไม่ได้บางคนบอกว่าจะเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้หกสี่ก็ยังไม่ได้นะไปทำสองอันนี้ก่อน ถ้าไม่ทำสองประการในหลักยุทธยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยมันไม่สามารถจะเกิดยุทธวิธีปฏิรูปประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจและการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือการเก็บเกี่ยวได้ เพราะทำไปก็แพ้ ว่าง่ายๆทำไปก็แพ้ นะครับผมถึงเรียนหุ้นส่วนและถามผมเหลือเกินจะเลือกตั้งเมื่อไรท้องถิ่น เลือกตั้งท้องถิ่นจะเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลพร้อม และมีโอกาสที่จะชนะ เมื่อนั้นจึงจะเกิดการเลือกตั้งท้องถิ่นจะยาวนานกี่สิบปีก็แล้วแต่มันจะไม่เกิดขึ้นจนกว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะพร้อมหรือเปลี่ยนรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระ ราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหนก็แสนจะสุขสบายแต่ว่าราชาของฉันทรงเหนื่อยล้ามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคนเขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้าแต่ว่าราชาของฉันทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้าเก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดินเขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริงเพราะว่าราชาของฉันคือเทวดาเดินดินไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทานท่านสอนให้เราพอเพียงหาเพียงทำแต่ความดีทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อยแต่แล้วข้อความจากฟ้าบอกว่าถึงเวลาท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้วขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชาลูกจะทำแต่ความดีเหมือนที่พ่อเคยสอนมาเพื่อให้พระราชาหลับสบายขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชาลูกจะทำแต่ความดีเหมือนที่พ่อเคยสอนมาเพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihoknews ครับ